ละครเขากำลัง on air อยู่ดวงใจเทวพรหม
ใช่ฉันเป็นแฟนละคร ขวัญฤทัย
เอ้ยคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเรตติ้งโกยเรตติ้งเอาเรตติ้งเอาที่สำคัญยังมีภาพยนตร์ด้วยนะคะไปติดตามไปอัปเดตกันนิดนึงค่ะ
อืม ค่ะ
จ้า
ผลงานฮอตอย่างต่อเนื่องสำหรับน้องญดาค่ะล่าสุดนะฝีมือการแสดงเข้าตาผู้จัดไงเขามีละครแล้วเรื่องดวงใจเทวพรหมรับบทเป็นขวัญฤทัยหนึ่งในสะใภ้บ้านจุฑาเทพ
อืม อืม ค่ะ
อยากเป็นสะใภ้บ้านนี้จังเลยนะคะ
เลย จริง
เออ
คุณผู้ชมค่ะเขา on air กันไปแล้วนะเป็นยังไงบ้างคุณแจ๊กกะลีน
โอ้โฮเรตติ้งดีมากดิฉันติดงอมแงมไอ้ไทยไอ้ไทยเนี่ยเรียกแบบนี้
อ๋อ
เออ
เลย
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะกำลังครองใจแฟนๆ นอกจากผลงานละครแล้วยังมีผลงานภาพยนตร์ด้วย
โอ้โหปัง
อืม
ในเรื่อง
เวอร์
นากรักมากมากมาก
อ๋อ
เว้ย
ประกบกับพระเอกคริสพีรวัตรค่ะแล้วก็เพิ่มความฮาด้วยแก๊งสามช่าหม่ำเท่งโหน่ง
อ่
ค่ะ
พี่ๆเนี่ยเขาไม่ได้มาเล่นภาพยนตร์ด้วยกันใน
า ค่ะ
นานมาก
รอบ 14 ปีนะนานมาก
คืออันนี้ถือว่าเป็นการ
อืม
comeback ในรอบ14ปีเลยนะ
ไปฟังเสียงค่ะ
ฝากด้วยแล้วกันนะคะกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ของหนูค่ะก็เป็นการรวมตัวของแก๊งสามช่าการกลับมาอีกครั้งหนึ่งจากนานมาแล้วเขาไม่เคยเล่นแบบด้วยกันมานานแล้วในภาพยนตร์ก็ไหว้ฉ่ำอยู่ค่ะเพราะว่าเหมือนใครที่เล่นเป็นย่านาคเนี่ยเขาก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าแบบที่ผ่านมาเขาเหมือนมีประสบการณ์เหมือนหรือได้สัมผัสอะไรเกี่ยวกับย่านาคกันมาทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหนูรู้ว่าหนูได้รับเล่นเรื่องเนี้ยก็คือรีบไปไหว้รีบไปขอขมาขออนุญาตเขาเลยว่าขอเล่นเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ของานย่าด้วย
น้องก็สายมูอยู่
ค่ะ